ดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Caketv กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเค้กจะมา รีวิวขนม นมนะคะทุกคน อย่างแรกเอาเป็น อันนี้กันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นวาฟเฟิลสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะพี่คุณใส่เสื้อช็อกโกแลตนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคน
รีวิวให้กล้องพี่ดูหน่อย
นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นวาฟเฟิลสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะ นี่จะเป็นตาอย่างนี้นะคะหาซื้อง่ายนะคะที่เซเว่นก็มี นี่สอง
ถ้าอยากดูตราหรือป้ายอะไรชัดๆนะคะ ก็ผมจะส่งลิงก์ ช่องของขนมเค้กไว้ใต้คลิปนะคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะทุกคนอ่ะต่อไป ถั่วเคนยนะคะ
อุ้ยเฮ้ยน้องเค้กครับกินก่อนไหมครับเอ้ยอย่าเพิ่งกินเขาอย่าเพิ่ง อ่ะรีวิวก่อน
อ่ะพี่คุณมาใส่ชุดถั่วเร็ว
ถั่ว
นี่เอ้ย
ฉันคือถั่ว
นี่ค่ะทุกคนพี่คุณมาใส่ชุดถั่วตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะตรงนี้อ้าตายแล้ว นี่ค่ะอีกกล้องหนึ่งนะคะ
อีกกล้องหนึ่งค่อยไปดูพี่ Cake TV ครับอีก กล้องหนึ่งก็คือเบื้องหลังการถ่ายทำ
ต่อไปนะคะนี่ ต่อไปนี้นะคะลำไย
ลำไยไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับเอาไปกินเล่นครับ
อ่ะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ
เขาเรียกขนมปังแท่ง
ขนมปังแท่งเบอร์รี่นะคะขนมปังกรอบเบอร์รี่นะคะสอดไส้เบอร์รี่
บ้านเราเรียกอย่างนั้นเนาะครับ อะไรครับเบเฟอร์หรือยัง
อ่ะอย่าพึ่งค่ะ
รีวิว
อย่างนี้ก่อน
เฮ้ยทุกคนอ่ะ นี่ครับ นี่ไหมครับ
ต่อไปอันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวก่อน
อร่อยนะ
นี่นะคะเดี๋ยวพี่เค้กจะกินให้ดู
กินลำไย
อร่อยมากเลยค่ะ
ลำไย ลำไยอร่อย
ลำไยก็หาซื้อง่ายนะคะ
ก็ง่ายเลยนะ
มาถ่ายรูปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับ
เรา ไป
เค้ก พี่ว่านะต่อไปนะเราน่าจะกินขนมนะ
โอเค
โอเค
อ่ะต่อเลยนะคะทุกคน <laughs> พี่คุณอันนี้มันได้ยินที่เราบอกว่าจะกินขนมนะ
ใช่ไงก็เบื้องหลังไง
อ่ะต่อไปนะคะทุกคน เราจะมา เขาเรียกว่าอะไรคะ ต่อไปนะคะ
เราจะมากิน
กินค่ะทุกคน อันนี้พี่คุณกินนะคะ กินและบรรยายอันนี้พี่คุณกิน
นี่นะครับแกะให้ดูนะคะ
น้องไม่กินได้ไหมอะน้องอิ่มอะ
Q&A ไม่ใช่เขาเรียกอะไร
น้องอิ่มอะน้องเคยกินแล้วนะน้องอิ่มอะน้องอิ่มอะ
นี่เสียงไหมครับ
ยุงเยอะตรงนี้เดี๋ยว
โอเคค่ะทุกคนเรามาทำ
จะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
พ่อเสียงเข้าหมดเลย
ยุงเยอะยุงเยอะไปห้องโน้นป่ะ ยุงเยอะตรงนี้ไปห้องโน้นป่ะ
นะครับต่อไปนะครับ ก็จะเป็น
คุณได้ยินป่ะพ่อจะเปิดพัดลมก่อนปิดก่อนก็ได้ ยุงมันกัด
นะครับ พ่อแทรกนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ของผม stop ไม่ได้ของผม stop แล้ว stop เลย
ต่อไปนี่นะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นรสชาติ ก็จะเป็นรสชาติอร่อยอร่อยเลย ก็เป็นรสชาติอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะตา โอเคค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ แอคคาเดเมียรสเกลือนะคะ
ลองชิมสิครับ
ก็อาจจะหมดอายุแล้วก็ได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นะครับ
ต่อไป
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึง 1,000 เลยนะคะ
คนเลยนะคะ
เพราะว่า
เดี๋ยวเราจะได้
ไลฟ์ส
ด
นะครับอยากถามอะไรก็ถามเลยนะ สวัสดี
ค่ะ บ๊ายบาย
เลยตอบไม่ได้